และนี่คือปิ้งของเฮาเนาะทุกคน สิ้นงัวกับสิ้นหมู แล้วก็เจียวเจียวเพียโอ้สิกินคำใหญ่แท้
บ่เคยกินแบบนี้มันโดนแล้วเนาะ
ว่าซั่นบ่เคยกินวะเนี่ยบ่กินโดนแล้วก็ว่ามีหยังบ่เคยกิน
อ่าแซ่บแต่แซ่บว่า บ่เผ็ดนะ
แซ่บจนน้ำตาไหล สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI ตอนนี้เรามากินปิ้งกับน้องชายกับน้องสาวเนาะ โดยที่บ่ได้ปิ้งเลยเขาปิ้งไว้แล้ว แล้วก็เรามากินบ่เป็นการบ่ได้เสียเวลาเนาะ กินเลย เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกัน และนี่คือปิ้งของเฮาเนาะทุกคน สิ้นงัวกับสิ้นหมู แล้วก็เจียวเจียวเพียโอ้สิกินคำใหญ่แท้ <laughs> นี่คือน้องทรายโนแซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> อันนี้คือน้องสาว เบิ่งแซ่บบ่แซ่บว่าซั่น <laughs> เอื้อยสิเดี๋ยวเอื้อยสิกิน อันนี้แม่นหลังจากเลิกอันเขาเจ้าเลิกโรงเรียนแล้วก็พาเด็กน้อยสองคนนี้มากินเนาะ <laughs> มากินปิ้งบนว่าอยากกินปิ้งก็เลยพามามื้อนี้แม่มื้อวันศุกร์แล้วก็แบบมามารับเด็กน้อยสองคนนี้แหละ นี่กับนี่สองคนนี้เนาะเป็นน้อง
บ่มีหยังกินเนาะ
น้องชาย
มีแต่กินแต่ผัก
<laughs> น้องชายกับอันน้องสาวเขาเขาเจ้าเรียนอยู่โรงเรียนชนเผ่าแบบว่าได้พักอยู่หั้นเลย แล้วก็มื้อฮอดมื้อวันศุกร์แล้วก็เอื้อยเป็นผู้ไปรับเขาเจ้า <laughs> บ่มีหยังกินเนาะทุกคนมีแต่สิ้น
แล้วก็ผัก
<laughs> กับผัก จะมีผักอันผักสลัดแล้วก็ผักผักอิหยังก่อนนี่ผักอีเลิศหรือว่านางเลิศเนาะบอกง่ายๆก็คือ <laughs> แล้วก็มีผักหอมผักหอมป้อมแบบนี้ แล้วก็มีอันนี้ผักอิหยังก่อนผักนอกแม่นบ่กับกินแซ่บได้ทุกคน ถ้าผู้ใดบ่เคยกินแนะนำให้กินเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิกินก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวยันน้องสาวค่อยสิกินหมด เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวนี้แม่นให้น้องสาวเป็นผู้จับกล้องเนาะเอื้อยเป็นผู้กิน
มาเบิ่งกันเลย
อ้า
อืม
แซ่บบ่
แล้วก็ตัว
อร่อย
มาเบิ่งไอกิน
อืมสิตายบ่ สิฝ่าตาย เดี๋ยวสิพันผักอีเลิศใส่ผักหอมป้อมป้อม อดก่อนเด้อ <laughs> อดก่อนเด้อ สิกินคำใหญ่ๆให้เบิ่ง คือจิแซ่บไรเนาะ แซ่บอีหลี นี่คือบรรยากาศเมืองสิงห์ตอนแลงแลงประมาณห้าโมงเนาะทุกคน ประมาณนี้ และนี่คือบอนเขาเขาเจ้าปิ้ง นี่เนาะทุกคน นี่คือน้องทรายกำลังสิหมดแล้ว <laughs> กินไว้แม่นี่นะเดี๋ยวน้องทรายสิกินหมดก่อน
เดี๋ยว
<laughs>
อ่ะมาม่าบากก็อยาก
โดนๆออกมากินเนาะทุกคน โดนๆออกมาเมือง คือเราอยู่บ้านนอก คือทุกคนรู้แหละ <laughs> อยู่บ้านนอกบ้านนาก็ออกมาเดินๆออกมาเทื่อนึงเนาะทุกคน
แม่นแล้วเนาะ
เฮาก็ปิ้งตัวนี้แม่นไม้ละ สองพัน กีบเด้อทุกคน สองพัน กีบ แซ่บแซ่บอีหลี
บ่เคยกินแบบนี้มาโดนแล้วเนาะ
โอ้ย
ว่าซั่นบ่เคยกินวะเนี่ยบ่กินโดนแล้วก็ว่าไม่หยังบ่เคยกิน
แซ่บแต่แซ่บว่า
<laughs>
เอาเผ็ด
แซ่บจนน้ำตาไหล
ของดีต้องต้องโซ
นี่คือกินแล้วแล้วเนาะทุกคนกำลังสิกลับ <laughs> ลืมถ่ายตอนกินแล้วเนาะเอ้ยบรรยากาศตอนยามแลงประมาณนี้เนาะ
ขาดร้อน
เมืองสิงห์เมืองสิงห์นี่คือหลักเมืองเมืองสิงห์เด้อทุกคนบ่ได้เข้าไปในเนาะเพราะว่าเฝ้า <laughs> น้องไส้อยากไปเตะบานว่าซั่นก็เลยว่าสิบ่ไปแวลิ้น เพียงแต่ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนี่คือหลักเมืองเด้อทุกคนตัวเมืองเมืองสิงห์เนาะนี่เนาะ ตัวใหม่ ตอนนี้ก็ฮอดทางเข้าบ้านของเฮาแล้วเนาะทุกคน ทางเข้าบ้านเฮาก็จะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะทุกคนมีคุ้ม <laughs> ระหว่างแคมทางสองไฟเลยเนาะทุกคนหนองปลาของจีน คือบ้านเฮาเนาะไกลจากตัวเมืองประมาณเจ็ดกิโลทุกคน บ่ได้ไกลแล้วก็บ่ได้ไกลคือกันเนาะ <laughs> ก็ธรรมดาอยู่ว่าบ้านนอกแท้ๆก็บ่แม่น <laughs> ก็บ่ได้นอกปานนั้นเนาะ <laughs> แต่บ้านเฮาไปไปเมืองก็ประมาณ ใช้เวลาสิบห้านาทีก็ฮอดเนาะทุกคน โอ้เส้นทางบ้านเฮา ประมาณนี้เนาะทุกคน ความความเปื้อนบ่อยว่า <laughs> เพราะว่าหาก็เซาฝนเนาะ หาก็เซามื้อวานซื่อๆทุกคน ระหว่างทางก็จะมี สวนอ้อยเนาะส่วนหลาย สวนอ้อย เดี๋ยวนี้เริ่มตัดแล้วอ้อยนะเริ่มตัดไปแล้วประมาณสองมื้อเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็สิเริ่มตัดจนกว่าสิหมด ตัดจนฮอดเดือนสี่เดือนห้าพู้นแหละ ระหว่างทางจะมีสวนอ้อยแล้วก็นา นาของชาวบ้านเนาะทุกคน ทางก็จะประมาณนี้ <laughs> ความเปื้อน นี่คือระหว่างทาง เขาเจ้าเฮ็ดหนองปลา